เช้านี้ฟทจ. 2 ตันที่บดผงเสร็จเรียบร้อย จากเนตรสมุนไพรนครปฐม
ได้
บดผงเรียบร้อยฟทจ.
เราได้เนี่ยมันทำมือ
นี่ฟทจ.นะโยมพูดภาษาเต็มไม่ได้เดี๋ยวโดนปิด อนุโมทนาทุกคนทุกท่านที่ร่วมบริจาคฟทจ.บดเพื่ออัดเป็นแคปซูลแจกจ่ายชาวบ้าน จะได้เริ่มอัด ในวันพรุ่งนี้วันนี้เป็นต้นไปอีกก็จะอัดอีกนะจ๊ะโยม ขออภัยที่มารับฟทจ.ที่วัดและไม่มียา นะก็จะเริ่มแจกจ่ายในวันพรุ่งนี้วันนี้วันธรรมสวนะก็นำเข้ามาอีก2 ตันฟทจ.บดผง จากเนตรสมุนไพรนครปฐม มาถึงเช้า2 ตันพอดีบดผงเสร็จเรียบร้อย จะอนุโมทนาบุญทุกคนนะคะที่ร่วม บริจาคแล้วก็โอนจตุปัจจัยมา เรา ซื้อมากับโลละ120 2 ตันก็เป็น 240,000 โยมอนุโมทนา บุญทุกๆคนทุกท่านด้วยเราจะได้ทำยาแจกจ่ายชาวบ้านอีกที่ทำได้ก็เพราะชาวบ้านร่วมบริจาคโยม อาตมาไม่มีปัญญาหรอกถ้าชาวบ้านไม่ช่วยโยมนี่แหละคนไทยเราที่มีน้ำจิตน้ำใจร่วมกันบริจาค มาทำยาฟทจ.แจกนะจ๊ะ ศึกนี้ยังต้องสู้อีกตลอดทั้งปีปีนี้ปีหน้าแต่ถ้าทุกบ้านร่วมกันต้มยาสมุนไพรเครื่องต้มยำพวกเราก็จะรอดปลอดภัยกันทุกบ้านไม่ลุกลามใหญ่โต ใครที่มีแห้งๆก็ส่งมาบริจาคได้นะโยมฟทจ.อันนี้บดผงแล้ว2 ตันโยมนี่ก็อีกกองหนึ่งโยม2 ตันก็น่าจะทำประมาณได้สัก15 ล้านแคปซูล ห้องเก็บนี่ห้องเก็บห้องนี้ก็เก็บได้ประมาณเรา5 ตันก็แน่นแล้ว เริ่มขมแล้ว <coughs> เริ่มขมแล้ว หมา
นั่นแหละดีแล้วมันจะได้ไม่เป็นควัน
2 ตันก็15 แคป15 ล้านเม็ดอัดได้แจกได้ชาวบ้านอีก
อันนี้
พอบุญกุศลที่ชาวบ้านเขาช่วยกันบริจาคโยม ยังร่วมบริจาคได้นะกิโลละ120คนละโล2 กิโลก็ได้ ช่วยกันโยม แน่นเลยฟทจ.ต่อไปอีกตั้งอาทิตย์ฟทจ.ขยับราคาขึ้นแล้วประมาณบดผงโล300-400 500แหละอีกตั้งอาทิตย์นึงพอฟทจ.เริ่มขาด เพราะฉะนั้นเรา ได้รับการบริจาคสนับสนุนจากญาติโยมคนละเล็กคนละน้อย พอได้บทแล้วถ้าพอได้อัดได้งวดนี้ น่าจะไปได้ถึงพฤษภามิถุนาเลย วันหนึ่ง 7-8 แสนแคปซูลอัดแจก จะโยมจะอนุโมทนาแค่นี้นะคะเดี๋ยวขนฟทจ.ต่อ ร่วมอนุโมทนานะกิโลละ120 บาทสมทบทุนได้โยมขอบคุณมากเจริญพร